แก้วใสดังใจเรา ผู้ชายคนหนึ่งได้เดินทางเข้าไปยังร้านขายแก้วใส เพื่อที่จะหาแก้วที่เหมาะสมกับเสียงที่เขาต้องการ เขาจึงนำแก้วที่เขาเตรียมมาไปเคาะกับ แก้วทุกใบในร้าน แก้วใบที่หนึ่งเขาเคาะไปก็ปรากฏว่าเสียงนั้นไม่ไพเราะดั่งใจเขา แก้วใบที่สองเขาเคาะไปอีก ก็ไม่กังวานดั่งใจเขา แก้วใบที่สามเขาก็ไปเคาะอีก ก็ปรากฏว่าไม่ได้ดั่งใจเขาอีก ทางเจ้าของร้านจึงเดินมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นต้องการอะไรหรือชายหนุ่มคนนี้จึงบอกเจ้าของร้านว่าเขาต้องการนำแก้วนี้ไปทำเสียงที่กังวานที่สุดและดีที่สุด แต่พอเอามาเคาะกับแก้วของเขาปรากฏว่า แก้วใบต่างๆที่เขาเคาะนั้นไม่มีเสียงที่ได้คุณภาพเลย ทางเจ้าของร้านจึงไปหยิบแก้วใบใหม่อีกใบหนึ่งมาให้เขา แล้วก็บอกกับเขาว่าจงนำแก้วใบนี้ไปเคาะ ลองดูตามที่ตัวเองต้องการ ปรากฏว่าชายหนุ่มคนนี้ก็เลยเอาแก้วใบที่เจ้าของร้านนั้นมอบให้ไปเคาะกับแก้วใบใหม่ใบเดิมที่เขาได้เคาะ ปรากฏว่าเสียงมันกังวานได้ดั่งใจเขา แล้วเมื่อเขาเคาะไปในทุกๆใบ ก็กลายเป็นว่าเสียงกังวานได้ดั่งใจเขาหมด แท้ที่จริงนั่นก็คือ ความผิดพลาดหรือเสียงที่ไม่กังวานเริ่มต้นมาจาก แก้วที่เขานำมานั่นเอง เพราะว่าแก้วของเขามีรอยร้าวก็เลยทำให้เสียงที่ไปกระทบกับสิ่งอื่นๆ มันเกิดปัญหาหรือว่าเกิดความไม่ไพเราะจาก ตัวที่เขาเตรียมมา ถ้าเปรียบจริงๆก็เหมือนดังจิตใจเราครับ เวลาที่เราไปที่ใดก็แล้วแต่ ถ้าเรามีความโกรธความโลภความหลง หรือมีอัตตาตัวตนติดตัวไป เราก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีแต่ใจร้ายๆที่เคาะไปที่ไหนก็ไม่กังวานหรือไม่เกิดประโยชน์กับใครเลย ฉะนั้นวันนี้ลองสำรวจใจตัวเองว่าตนเองนั้นมีใจเป็นอย่างไร แก้วใสพอที่จะเคาะให้คนอื่นได้เกิดคุณภาพและกังวานไปทั่วโลกได้หรือไม่ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมครับ